สวัสดีครับ รู้ไหมว่าตอนนี้ Tiktok สามารถเพิ่มตำแหน่งหรือเพิ่มหมุดที่ไม่มีใน Tiktok ได้แล้วนะครับ ไปดูกัน นี่ครับ หน้าตาการเพิ่มหมุดจะเป็นแบบนี้ สร้างตำแหน่งที่ตั้ง เราจะตรวจสอบตำแหน่งที่ตั้งหลังจากที่คุณโพสต์หากได้รับการอนุมัติ ระบบจะเพิ่มลงในโพสต์ของคุณนะครับ แต่มันอาจจะยังไม่มีทุกคน แล้วมันก็มีเป็นช่วงเวลาเท่านั้นจริงๆ แต่ปีนี้เป็นปีที่ Tiktok จะทำแบบเหมือน Google Map อ่ะ ก็คือสามารถสร้างหมุดได้ ปีนี้ Tiktok จะทำอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ ก็คือจะทำเหมือน Google Map สามารถสร้างตำแหน่งรีวิวตำแหน่งได้นะครับ ต่อไป Tiktok จะทำเหมือน Search Engine แบบคล้ายๆ Google การ search แบบนั้นเลยนะครับ เพราะอย่างนี้ทุกคนก็ search ใน Tiktok ซะส่วนใหญ่นะครับ อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่ง แต่เดี๋ยวเฮียไปหาวิธีก่อนนะครับ ใครอยากทราบวิธีคอมเมนต์กันมาก่อนละกัน อันนี้เฮียเพิ่งเห็นนะครับ แล้วมันยังไม่รู้ว่ามันต้องแบบต้องทำยังไงมันถึงจะผุดไอตัวของอ่าบวกตำแหน่งเข้าไปนะครับ